สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกคนนะอยู่กับผมเองคนนะTonklaKungTH นะวันนี้ผมจะทำการมาเล่นเกมเมื่อ เป็นไงให้
មិនថាបនថាកាវាខាតមិនបានរឿងស្រាស្រណាស្រេណាមានកសរាតង់អស់មិនថាតង់ការប៊ូតង់លើងពទាកាសេនសំប្រាប់មានទេនអុយយស្រាមួយ។
มาดิมาดิดิ มึงไปไหนฮะ เฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย มาดิอ่ะ มาดิมาดิ เอา หมดไม่ได้เฉย เอาเด็ มาเด็
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ผมว่าถ้าเกิดผมว่าสันติการคุยดีๆไม่ใช่ทางออก แต่ของคุณเนี่ย คือทางออกเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนปืนไม่เอาไม่เอาปืนไม่เอาปืนปืน เฮ้ยปาของ นี่เนี่ยมาดิมาดิ มาดิ เอาไว้ อันนี้คือ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร อุ้ย รถมาเฉยอันนี้คือ กินแล้วได้แล้ว กินแล้วได้สปีดครับคนนะโอเคไอ้เพื่อนสนใจเอารถเปล่าเพื่อน โอ้โห เอาดิ
X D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  X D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 .
มา
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเหรอ โอเค เดี๋ยวดูซิอันนี้อะไร อ๋อโอเค ทางวิ่งแล้วนี่คือ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อโอเคโอเคดูแล้วโอเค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  เฮ้ย เขกแม่งเลยดิไอ้ห่า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
Nope.
เว้ย หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน อีเตะไม่โดนไปละไปละลบก่อนลบก่อน ไอ้เพื่อนไปดิ อี มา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 แน่สิแน่สิเข้ามาดิ มาแล้วนะ ไม่หลบได้ อืม เฮ้
แกไม่รอดแน่
ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือ กี่ทีเป็นแม่มดเลย เฮ้ยมันเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพื่อน อันนี้กินแล้วมันเพิ่มเลือดปะ โอเคมันเพิ่มเลือดโอเคตอนนี้ล่าสุด ใส่หมวกทีผมนึกว่าเป็นเมกุมินจากเรื่องโคโนสบะ เฮ้ย ไม่ตายเลยโดนล้านคิวตลอด ผมก็ต้องสู้แบบระยะชิดว่ะ
แกไม่รอดแน่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแค่ตะกร้าก่อนตาหลักก่อนเพื่อนตาหลักก่อนตาหลักก่อน โอเค ยิงไม่ถูกเลย ปืนมันยิงไม่ถูกหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมยิงเพจยิงพลาดเอง เว้ยไอ้ โอ้โหเลย
แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันคือสิ่งที่จะคอยบอกแค่เธออย่าทำเป็นรักหรือคิดถึงอย่างนี้ไม่ช่วยลืมแค่ยืนยังแทบไม่ไหวเธอเหงาเธอโทรมาหาฉันเข้าใจอย่าทำเหมือนมีใจทั้งที่ในใจไม่มีหยุดพฤติกรรมอย่างนี้สักทีนะที